เสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ และนี่คือสองนักแสดงจากธี่หยดค่ะ คุณมิ้มและคุณเดนิสนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากศิลปินนักแสดงรวมไปถึงท่านผู้บริหารให้เกียรติมาร่วมการเปิดตัวในวันนี้อย่างมากมายนะคะ และเดี๋ยวสักครู่ทุกท่านก็จะได้ชมค่ะว่าโรงภาพยนตร์ระดับ World Class ของเราจะมีความทันสมัยขนาดไหนนะคะ และนอกจากนั้นท่านผู้บริหารก็จะมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมด้วยค่ะ และขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจูเนียร์ค่ะ คุณการบัณฑิตใจดีนะคะ โอ้หล่อมากเช่นกัน มาในทักซิโดนะคะ งานในวันนี้ของเรานะคะ เราได้รับเกียรติจากศิลปินที่เลยนะคะสำหรับ Blue Carpet ในวันนี้ค่ะ เชิญค่ะ เป็นทักซิโดของคุณหล่อมาก นอกจากนั้นค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ ขอค่ะได้ค่ะ วันนี้ทั้งสองท่านมาเดินพรมแดงมามาเดินพรมน้ำเงินนะคะ Blue Carpet ค่ะ และนี่คือท่านผู้บริหารจากทาง Major Cineplex Group จำกัดมหาชน และกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ สองพันธมิตรที่เป็นผู้นำเอาโรงภาพยนตร์ระดับ World Class นี้นะคะ มาให้กับทุกท่าน Thumbs up please. The camera in the middle, please. เดี๋ยววันนี้นะคะ นอกเหนือจากที่คุณเต๋าจะมาเดิน Blue Carpet กับเราแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณเต๋าจะมาร่วมพูดคุยกับเราบนเวทีด้วยค่ะ จะมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะว่าการเป็น ซี อาร์ Influencer ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะคะ ให้ความพิเศษอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าพวกเราอยากจะมีชีวิตแล้วก็ไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ จะสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้อย่างไรบ้างค่ะ และปิดท้าย Blue คนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณญิ๋งรฐาโพงามค่ะ สวยมาก สวยเซ็กซี่ เป็นตัวแทนของความเป็นกรุงไทยแอคซ่าจริงๆนะคะ ก็คือดู glamorous มากๆนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความเก๋ ชอบกางเกงคุณหญิงมาก แล้วก็มีแบบลูกไม้ด้วย สวยเซ็กซี่จริงๆ วันนี้นะคะ นอกเหนือจากที่คุณหญิงจะมาเดิน Blue Carpet แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีโชว์สุดพิเศษที่จะโชว์พลังเสียงมาให้พวกเราได้ฟังด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาร่วมพูดคุยบนเวทีด้วยค่ะ ว่าวันนี้คุณหญิงรู้สึกอย่างไรบ้างกับโรงภาพยนตร์ใหม่ เพราะว่าคุณหญิงเองนะคะในฐานะดารานักแสดงคิดว่าโรงภาพยนตร์เนี่ยจะต้องมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ทุกท่านพร้อมนะคะ รบกวน มองกล้องตรงกลางก่อน อีกสักครู่เราก็จะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ กับโรงภาพยนตร์ระดับ World Class แห่งนี้สยามภาวลัย Royal Grand Theatre by กรุงไทย แอคซ่า Life ค่ะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกรุงไทยแอคซ่ากับทางเมเจอร์นะว่าจะมีนวัตกรรมที่ทันสมัยขนาดไหน รบกวนมองกล้องทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวขอกล้องหน้าก่อนนะคะ ท่านสื่อมวลชนทางด้านหลังรอครู่เดียวนะคะ ขอบพระคุณค่ะ After the thumbs up, would you please kindly look กล้องวิดีโอทางด้านหลังนะคะ รบกวนกล้องตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะ รบกวนกล้องทางด้านหน้านะคะ ให้ทำท่าใดคะ รบกวนโบกมือนะคะ Could you please kindly wave to the camera? Thank you. เดี๋ยวขอความกรุณาทุกๆท่านนะคะ ขอความกรุณามองกล้องทางด้านหลังนะคะ ท่านสื่อมวลชนด้านหน้าขอมากค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบพระคุณทีมท่านผู้บริหารจากทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตค่ะ ในโอกาสนี้ขอเชิญคุณสุรเชษฐ์ คุณแซลลี่ คุณบุภาวดี และนักด้านในนะคะ รวมไปถึงร่วมพูดคุยกับท่านผู้บริหาร และก็ศิลปินดาราทุกๆท่านที่ให้เกียรติร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วยค่ะ ด้วยนะคะ Please wave. Please wave at the camera. Thank you. รบกวนนะคะ มีท่านสื่อมวลชนสื่อมวลชนท่านใดยังไม่ได้ภาพขออนุญาตยกนิ้วนิดนึงนะคะ Thumbs up, please. Could you please kindly stand closer together? รบกวนค้างไว้ก่อนนะคะ รบกวนค้างไว้ก่อนนะคะ Please kindly hold the thumbs up. Thank you. And look at the camera at the back. ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ Grand Theater by กรุงไทย แอคซ่า Life five four three two one เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดตัวสยามภาวลัย Royal Grand Theatre by กรุงไทย แอคซ่า Life นะคะ วันนี้เราเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ขอขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านสื่อมวลชนทุกทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ รวมไปถึงขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารและศิลปินทุกท่าน เรียนเชิญ
Away, they say no one will love you as you are, but I won't let them break me down to dust. Sharpest words wanna cut me down. I'm gonna send a flood, gonna drown 'em out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This Oh, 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 oh. I'm not a rapper. I go marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติญิ๋งได้มาทำโชว์ Opening นะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งเพลงแบบสบายๆ ฟังเพราะๆนะคะ เมื่อกี้ขึงขังไปหน่อย <laughs> โอเคค่ะ
Pretend that I'm someone else for all time. When will my reflection, my reflection show who I am inside?
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึงให้คุณญิ๋งรฐาค่ะ รู้สึกเลย
รู้สึกมันช่วยกับพิธีกรช่วยกับดาราช่วยกับนักร้องมากๆ
ค่ะ
มันช่วยมากเพราะว่าบางทีเราไปอยู่สถานที่ที่มันก้องหรืออะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เราต้องยิ่งพุชตัวเองมากขึ้นต้องตะเบงเสียงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะแต่วันที่นี่ดีเลย
ค่ะ ใช่ดีมาก
อยากถามความรู้สึกแรกของทั้งสองท่านตอนที่เดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ที่แบบเอ่อสกรีนของเราเปิดแล้วก็เดินเข้ามาทางด้านในรู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับตัวญิ๋งต้องบอกว่าต้องขอบคุณก่อนนะคะที่วันนี้ให้เกียรติญิ๋งได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานเปิดนะคะสยามภาวลัย Royal Grand Theatre by กรุงไทย แอกซ่า Life นะคะ
เก่งมากค่ะ
ก็ จริงๆเป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็โดยปกติแล้วเวลาที่ผมนอกจากแสดงละครร้องเพลงแล้วนะครับ ก็จะไปทำกิจกรรมคือท่องเที่ยว และพอไปท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ได้ อ่าไปเที่ยวธรรมชาติ แล้วก็มีการทำ ซี เอส อาร์ อนุรักษ์ธรรมชาติ อนุรักษ์สัตว์ทะเล แล้วก็เก็บขยะประหยัดพลังงานอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ตรงกับทางนโยบายของทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันทำ แล้วก็ได้มาต่อเนื่องตอนนี้เป็นซีซั่นที่สามแล้วนะครับ We Commit to Climate นะครับผมก็ฝากติดตามกิจกรรมดีๆ แคมเปญดีๆแบบนี้ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนเมษายนนี้ก็จะไปปล่อยเต่ากันด้วยนะครับ
ค่ะ
ชวนได้นะคะ
เชิญพี่ญิ๋งนะครับ
ชวนได้เพราะว่าขึ้นเขาลงห้วยขึ้นเทรลอะไรได้หมดเลย
นะครับ ได้เพิ่งกลับมาจากทะเลนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็
เดี๋ยวกลับไปอีกรอบหนึ่ง
ได้เลยค่ะยินดี
ชวนพี่จูนด้วยนะครับ
ได้ไหมคะพี่จูน
พี่จูนขอให้กำลังใจอยู่ทางนี้ค่ะ
เวลาเต่ามันลงทรายมันน่ารักมากนะคะ
ใช่ครับ
อยากให้พี่จูนได้มีประสบการณ์ได้เห็นเต่าวิ่งลงทรายสักครั้งหนึ่ง
ใช่เพราะว่าตอนนี้คุณเป็นแนว adventurous แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็คิดว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแสดงให้เห็นถึงจุดยืนของทั้งสองบริษัท ที่เราต้องการที่จะสร้างการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบยั่งยืนให้กับ follower ของทั้งสองท่านด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทราบว่าจะมีกิจกรรม ถ้าเกิดว่า follower ครบ สาม ล้าน
ในช่องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือไม่ใช่แฟนคลับผมนะฮะเป็นแฟนคลับน้องแมวผม
ค่ะ
<laughs> ทั้งเจ็ดตัวเผื่อจะจัดแฟนมีตได้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอมาใช้โรงหนังสยามภาวลัย
อ่า
นะครับผม Royal Grand Theatre by กรุงไทย แอคซ่า Life ได้เลยครับ
เก่งมากค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ quiz ทุกท่านตรงทางออก
ครับ
ใครที่พูดชื่อไม่ได้
ว่า
เราจะไม่ให้ออก We're going to quiz everyone at the exit <laughs> เอ่อลำดับสุดท้ายนี้นะคะ รบกวนทั้งสองท่านเชิญชวนทุกๆท่านมาที่นี่สักนิดนึงค่ะ
ก็สำหรับหญิงหญิงคิดว่าสำหรับสยามภาวลัยก็เป็นโรงหนังที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามาร่วมมือกับทางกรุงไทยแอกซ่าด้วย คิดว่ามันต้องมีความยิ่งใหญ่มากกว่าการเป็นโรงหนังแหละ น่าจะมีอีเวนต์หรือว่าเป็น venue ที่ฮอตขึ้นมามากขึ้นแน่นอนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวกับกรุงไทยแอกซ่ากันเยอะๆ เพื่อที่ว่าจะมีงานอะไรจะได้อัปเดตกันตลอดเวลาเราจะได้รู้ว่ามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้างนะคะ ก็ขอฝากไปด้วยค่ะกรุงไทยแอกซ่า plus ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
พี่หญิงฝากไปหมดแล้วนะครับ ก็อยากให้ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็ฝากโปรโมทแคมเปญดีๆของทางสยามภาวลัยนะครับผม Royal Grand Theatre by กรุงไทย แอคซ่า Life นะครับผมว่าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายตลอดทั้งปีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือโรงภาพยนตร์แห่งนี้นะครับ
Life
ใครได้มาดูที่นี่ จะไม่ไปดูที่อื่นแล้ว เพราะว่าทั้งภาพทั้งเสียงสมจริงจริงๆครับผมครับ
ค่ะ ตอบโจทย์รอบด้านแล้วก็เป็นความสมบูรณ์แบบเป็นความเป็นที่สุดจริง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ๆ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
คะ
ขอบ่คุณครับขอบคุณครับ
เรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการร่วมดื่มเฉลิมฉลองพิธีเปิดที่เราได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปก่อนหน้านี้นะคะ
ได้ค่ะ
ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้บริหารบนเวทีอีกครั้งค่ะใช้เทคโนโลยีการฉายภาพที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะคะ มีความคมชัด เห็นถึงความเสมือนจริงสมจริง มีแสงธรรมชาตินะคะ นอกจากนั้นที่นั่งก็สบายมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ก็สวยมากเช่นเดียวกัน รบกวนขออีกช็อตหนึ่งค่ะ รบกวนมองกล้องตรงกลางนะคะอีกสักครู่จะขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมชมภาพยนตร์พร้อมๆกันนะคะ มาดามเป๊ปค่ะ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ทุ่มสิบห้าค่ะ ขอความกรุณาทุกท่านนำ